ได้ลองกินสักทีค่ะนี่คือกาน่าฉ่ายของพี่ไก่รันจวนนะคะ แม่ฉันซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ ของมาถึงลองกินไปห่อหนึ่งแม่บอกอร่อยมากอีฉันยังไม่ได้ลองกินแล้วเพิ่งรู้กันว่าคนส่วนใหญ่รู้จักคำว่ากาน่าฉ่ายแล้วอีฉันน่ะไม่รู้จักกาน่าฉ่ายเลยเพิ่งมาได้ยินกับพี่ไก่อะแล้วที่แรกคิดว่าเป็นเมนูที่พี่ไก่คิดขึ้นมาใหม่นะคะสรุปมันคือเมนูที่แบบคนกินเจหรือว่าคนที่เขากินอยู่แล้วเขากินกันมานานแล้วว่าแม่บอกว่านัวๆแล้วหอมกลิ่นเห็ดหอมมีทั้งแบบสูตรใส่เห็ดหอมไม่ใส่เห็ดหอมนะแต่ว่าแม่ฉันสั่งแบบใส่เห็ดหอมมาลองชิมแบบนี้เลยนะคะ เป็นผักๆอ่ะ อุ้ย คุณรสน้ำมันคือผักอะไรมันเหมือนสาหร่ายผสมเห็ดหูหนูอะเห็ดหอมไม่ใช่เห็ดหูหนูดิอุ้ยแล้วอร่อย โอ้เพิ่งรู้ว่าความนัวที่พี่ไก่บอกมันอย่างนี้ อร่อยมากคุณผู้ชมมีความนัวออกเค็มนิดๆมีความมันหอมกลิ่นเห็ดหอมคือฉันขยำกับข้าวนะกินได้เป็นกะละมังอันเนี้ยฉันว่านะกินกับพวกหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะอร่อยมากเลยอะมันอร่อยแบบนี้
อร่อย
เพิ่งรู้ว่ารสชาติแบบนี้แล้วมันนัวมากคุณผู้ชม ผมไม่กินผักแบบนี้ฉันก็กินได้ ไม่ได้มีรสผักตีขึ้นมาเลยอร่อยสั่งตะกร้าแล้วค่ะลองดู